สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันคันที่ 2 แล้วนะครับที่เราจะมาแนะนำนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะแนะนำเจ้า Toyota Yaris Ative ครับผม 1.2 S Plus ครับผมตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันโดยรอบนะครับว่ารถเนี่ยมีรอยอะไรบ้างไหมครับอันนี้คือสภาพที่มาจากเจ้าของเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันนี้นะครับเรามาดูเจ้า Toyota yaris Ative นะครับอันนี้ดูสภาพโดยรอบนะครับที่ผมดูนะครับ นะฮะณตอนนี้เรายังไม่เห็นรอยที่ต้องทำการเก็บสีนะครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น 1.2 S Plus ครับผม นะครับ อันนี้โดยรอบนะครับผมณตอนนี้เราเห็นด้านหน้าเนาะมันจะเป็นสะเก็ดหินเป็นอะไรนะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มีจุดหนึ่งนะครับเป็นรอยสะเก็ดหินที่ฝากระโปรงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการดูแลนะครับ ปรับสภาพแก้ไขให้นะครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับมีไฟตัดหมอกไม่มีแตกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องกันดีกว่าครับ อันนี้คือสภาพภายในห้องเครื่องนะครับฝุ่นนะครับฝุ่นยังจับอยู่เลยเนาะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเนาะเรามาดูดีกว่า น็อตมีรอยขยับไหมไม่มีนะครับตะเข็บเดิมไหมตะเข็บฝากระโปรงเดิมไหมครับลองดูนะครับนี่ตะเข็บฝากระโปรงเดิมนะครับผม นะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับผมนะฮะ รอยน็อตไม่มีขยับทั้งซ้ายทั้งขวาครับผม นี่คือสภาพภายในห้องเครื่องครับ แล้วก็ คานหน้าครับผม นี่นะฮะ โอเคเราไปดูด้านท้ายกันครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับเสียงจะดังหน่อยนะครับ10 ล้อวิ่งผ่านเดี๋ยวเราเปิดดูด้านท้ายกันครับว่าเคยมีโดนไหมนะครับผม ตรงนี้เรามาดูรางน้ำเลยนะครับว่าเดิมไหมเอ่ยอันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ตะเข็บฝากระโปรงครับผม นะครับ ดูซีลเดิมไหมตะเข็บเดิมไหมนะครับ อันนี้ด้านรางน้ำฝั่งขวาครับผม นะครับเดี๋ยวเราเปิดดู ตรงยางอะไหล่กันดีกว่า นี่นะครับ ก็คือเดี๋ยวนี้จะไม่มียางอะไหล่แล้วเนาะ ก็จะเป็น ตัวปะยางและตัวชาร์จแบตนะครับเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันครับ โอเคเดี๋ยวเราจะก่อนดูภายในนะครับเรามาดูเพจรถกันก่อนนะครับรถเป็นปีอะไรเอ่ยปี 2020 ครับผมนะฮะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับเบาะหนังนะครับตะเข็บแดงนะครับ อันนี้เป็นภายในเนาะเดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมกันครับ อันนี้พวงมาลัยนะครับเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับตัวนี้มีจอนะครับของจะมาจากโตโยต้าเลยนะครับผมแล้วก็มีกล้องหลังนะครับผมตัวนี้นะครับมีกล้องรอบทิศทางครับผมนะฮะปุ่มเป็นปุ่มสตาร์ทเนาะเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันดีกว่า ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอดูเลขไมล์นะครับ ว่าไมล์อยู่เท่าไหร่เอ่ย ไมล์อยู่ 37,300 กับ 2 กิโลนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับหน้าจอนะครับ จอเป็นระบบดิจิตอลนะครับผม แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผม ออโต้นะครับ หน้าจอนะครับ เป็นระบบ touch screen นะครับ เป็น มาจากโตโยต้าเลยนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีกล้อง ตรงนี้ด้วย นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ คันนี้เป็น Toyota นะครับ Yaris นะครับ Ative นะครับ 1.2 S Plus นะครับ ปี 2020 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับรถนะครับตามที่ลูกค้าได้เห็นนะครับ คันนี้เราตั้งขายอยู่ที่ 475,000 บาทครับผม โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือฟรีประกันภัยชั้น1นะครับ ฟรีโอน ฟรีดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะครับ ส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ดูแลหลังขายตลอดอายุการใช้งานนะครับ ฟรีค่าแรงตลอดนะครับผม ก็ถ้าคุณลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับที่ 093-269-5656 นะครับผม เรามี 3 สาขานะครับ มีเชียงใหม่สุพรรณกรุงเทพนะครับ ถ้าอยากได้โปรโมชั่นพิเศษยังไงลองเข้ามาครับ เข้ามาคุยกับทีมฝ่ายขายเรานะครับ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษมากกว่านี้แน่นอนนะครับ แล้วเหมือนเดิมครับที่เราต้องให้ลูกค้าดูตรงนี้อย่างที่บอกครับ เราต้องการให้เห็นรถที่มัลดีฟมีรถทุกสาขาเรานำเข้ามาเนี่ยในสภาพไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าเอารถมาบิ้วนะครับรถซากรถอะไรมาบิ้วทำไม่มีแล้วนะครับผมยังไงลองตัดสินใจดูนะครับ ให้เราอยู่ในใจคุณอีกหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ